ทางโรงเรียนเบญจมมหาราชนะครับ รู้สึกว่า เตรียมต้อนรับท่านตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับนะฮะเพื่อท่านโดยเฉพาะเมื่อทราบข่าวว่า บดินทรเดชาจะมา มาถึงตอนแรกก็อยากจะขอแนะนำ
พอได้ยินชื่อเสียงจากบดินทรเดชาจะมาเยี่ยมเนี่ยเรารู้สึกตื่นเต้น เหตุที่ตื่นเต้นก็เพราะว่าเบญจมมหาราชกับบดินทรเดชานั้น ถ้าจะว่าไปนี่มันห่างชั้นกันมาก ท่านมาดูเรานี่ก็ไม่รู้ว่าจะดูอะไร นะครับ เรารู้สึก ประมานะครับ ก็เลยมีความรู้สึกวิตกกังวลอยู่ แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ถือว่าท่านมาให้กำลังใจกันแล้วกัน มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานที่กำหนดให้โรงเรียนที่อยู่ในสังกัดเป็นผู้ดำเนินการนั้นมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มาดูว่าผู้ที่มีส่วนได้เสียของโรงเรียนในแต่ละโรงเรียนในแต่ละบริบททางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดเอาไว้ ก็คงต้องมองในสิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกัน มองโดยที่ว่าการประเมินของสมส ซึ่งเป็นหน่วยงานตรวจสอบเราเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานข้างนอกเนี่ยบริบทของเรากับทางโน้นนี่มันต่างกันก็พยายามที่จะทำตรงนี้ให้มันได้นะครับ ถามว่าจะทำอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นครูไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองส่วนร่วมในการทำตรงนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พยายามมองของท่านนะครับว่าในบริบทของโรงเรียนเบญจมมหาราชในสภาพแวดล้อมที่เราแล้วเนี่ยก็แน่นอนว่ายุทธศาสตร์ที่ต้องจัดยุทธศาสตร์เชิงรุกออกไปนะครับการจัดยุทธศาสตร์เชิงรุกก็คือต้องดูว่าเราจะเดินได้ไม่ว่าจะแผนระยะสั้นระยะยาวแผนกลยุทธ์แผนยุทธศาสตร์อะไรทั้งหลายเนี่ยก็คงจะต้องดำเนินการในส่วนนี้ให้มันบรรลุเป้าหมาย
โรงเรียน ท่านคงได้เห็นและได้ดู ในภาพรวมกล้องญี่ปุ่นฝรั่งเศสนะครับ ท่านก็เป็นผู้บริหารจัดการที่จะทำให้ภาษาที่สองมีคุณภาพ สามารถที่จะการของคุณครูวรรณภาบุญวิเศษครับ
ตามด้วยพม่าครับ ประเทศกัมพูชาครับ
พัฒนาผู้ที่เป็นกำลังสำคัญนะครับ ก็คือครูของเรานั้นให้ให้รู้เขารู้เรา นะครับ เพราะบางทีถ้าเราอยู่กับที่เราคิดว่าเราเป็นโรงเรียนส่วนกลางเนี่ยก็ก็จะเห็นแต่ในสิ่งที่เราเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดวิสัยทัศน์อย่างคราวที่แล้วเราเอาคีแมนหลักไป ทางทางทางเหนือ ยุพราชเราไม่เคยเห็นในสิ่งที่คิดว่าเราเราเรามีความดีอยู่แล้ว แต่ว่าไปเห็นเขาก็มีบูมบอยบูมอะไรเพราะฉะนั้นการที่เราเอามาครูไปช่วยแล้วก็จบครับ อาจารย์เขาถามอะไรก็จบฮะอาจารย์ขวัญมาถามอ้าวจะเอาอะไรจบ พี่เขาถามหัวหน้าประธานเฮ้ยทำไงอ้าวอาจารย์เขารับหมดแล้วก็เข้าห้องเรียน <laughs> ก็เข้าห้องเรียน เพราะนั้นก็เป็นรุ่นที่นะครับ อาจารย์ก็เข้มงวดนะครับ อาจารย์ปกครองซึ่งเหมือนกับทางปกครอง
โรงเรียนเขาอายุ นานมาก แล้วก็ยังอยู่ได้ยืนหยัดถึงขนาดนี้ แสดงว่าเขาต้องมีสอนไว้ว่าลูกๆเด็กๆต้องดู พี่ๆเขาดูปู่ย่าตายายเป็นโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จ
จะไปเยอะ พริกพริกพริกที่ที่จะมามันจะเข้า ยอดเลย เหมือนเป็น อะไรที่เรายกออกจาก
ยางตุลานี่ยัง
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากโชคดีมีความสุข